สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 มาเจอกันในค่ำคืนวันเสาร์ดึกนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยผมดูฟุตบอลกันอยู่ แฟนๆของปีศาจแดงนะครับวันนี้แมนยูก็ทำให้หลายๆท่านรู้สึกว่าหงุดหงิดรู้สึกว่าเซ็งๆเอาอีกแล้วเหรอปีศาจแดงแหมช่วงนี้ ขาลงเหลือเกินนะครับไม่แพ้ก็จริงแต่ก็ไม่ค่อยชนะสักเท่าไหร่อ่ะนั่นคือเรื่องของฟุตบอลแต่ ประเด็นของ MotoGP วันนี้ยังคงอยู่ในมันดาลิกาเซอร์กิตที่เกาะลอมบอกประเทศอินโดนีเซียนะครับ เข้าสู่ช่วงของการ test วันที่ 2 ยังคงเหลือการ test อีกพรุ่งนี้อีก 1 วันนะครับพรุ่งนี้เป็นวันปิดท้ายแล้วล่ะก็จะพักกันยาวแล้วก็จะกลับมาอีกทีนึงก็คือ นู่นเลยนะครับมาแข่งขันที่โลเซลกาตานะครับสนามโลเซลกาตาประมาณวันที่ 6 ก็คือวันอาทิตย์เนี่ยแข่งขันนะครับดังนั้นก็คือวันที่ 4 วันที่ 5 ก็จะเป็นรอบซ้อมรอบ qualify เรื่องของตารางอย่าเพิ่งถามผมเลยนะฮะเพราะว่ามันยังเหลือเวลาอีกยาวนานนักนะครับมันไม่สายหรอกนะครับที่เราจะมาให้ตารางกันแค่สัปดาห์สุดท้ายเนาะแล้วก็ช่องทางการรับชมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ปีที่แล้วทุกคนชมแบบไหนปีนี้ก็ชมเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าเป็น FC จริงๆหมายถึงว่า FC MotoGP จริงๆเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เบสิกมากๆนะครับที่ทุกคนจะต้องรู้แล้วก็จำได้กันอยู่แล้วถูกไหม วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของอันดับนะฮะเพราะว่า ดินฟ้าอากาศก็ถือว่าเป็นใจขึ้นมาอยู่บ้างนะครับแม้ว่าจะไม่ 100% จริงอยู่นะครับว่าอาจจะไม่มีฝนอาจจะเรียกว่า เคลียร์สนามนะครับไม่ได้ว่ามีพายุลมพัดเข้ามาเหมือนกับวันศุกร์วันแรกเนี่ยแต่มันก็ยังคงมีเขาเรียกว่าเป็น ความสกปรกอยู่นิดหนึ่งนะครับอาจจะไม่เยอะไม่มากไม่มายแต่ถามว่ามันเป็นผลไหมมันก็เป็นผลอยู่นะครับนักแข่งบางคนก็เตรียมตัวนะที่จะ ทดสอบบางสิ่งบางอย่างที่ยังทำค้างคายังทำไว้ไม่เสร็จตั้งแต่การ test ใหญ่ที่เซปางเซอร์กิตที่มาเลเซียเมื่อ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่พอมาเจอตรงนี้ก็ เรียกว่าอาจจะมีปัญหานะครับเลยจำเป็นต้องวัดดวงกันไปนะฮะยังคง รูปแบบการ test มันจะเปลี่ยนไปจากเมื่อวานนะเท่าที่ผมสังเกตดูก็คือ เมื่อวานจะเน้นเรียกว่าทำความคุ้นเคยกับสนามโดยแท้จริงครับ แต่ดันฝนมาตกมีพายุมีอะไรซะงั้น แต่วันนี้เหมือนประมาณว่านักแข่งแทบจะทุกคนนะครับจะเน้นเอายางเก่าลงไปวิ่งกันเยอะพอสมควรครับ เป็นกลยุทธ์ที่ทำคล้ายๆกัน เพื่อที่จะได้ทดสอบทดลองนะครับว่ามัน ทนทายากแค่ไหนหรือเปล่าอาจจะเป็นในส่วนหนึ่งในเรื่องของมิชลินเนี่ยนะ แล้วก็ complain จากนักแข่งก็มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับว่า ในความสกปรกของพื้นผิว track ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้นักแข่งเขาพยายามที่จะบอกว่าแหมถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย โอกาสที่แบบว่ามันเจอในตอนแข่งขันจริงเนี่ยไม่ได้นะครับถือว่าไม่ควรอย่างยิ่งที่จะให้เกิด เรียกว่าความสกปรกจากทรายจากฝุ่นจากอะไรเนี่ยเข้ามาในสนามมากเกินไป ส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของการก่อสร้างบางจุดที่อาจจะยังไม่เสร็จดีนักใช่ไหมครับยังไม่มีการ เคลียร์พื้นที่ในเรื่องของ มันยังปล่อยให้มันหัวล้นๆอยู่นะฮะอาจจะยังไม่มีหญ้าไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่มีอะไรที่เรียกว่าเข้ามาตรงนั้นมันก็เลยทำให้พอลมทะเลเนี่ยตีกันเข้ามามัน เลยเกิดกลายเป็นฝุ่นเป็นอะไรที่ปลิวพัดกระจายกันว่อนนะครับวันนี้ก็มีนิดหน่อยนะฮะจะบอกว่าไม่มีก็คงไม่ใช่เนาะ แล้วสนามที่มันดีขึ้นเนี่ยพื้นแทร็กมันดีขึ้นนะครับเลยทำให้อันดับมันก็สวิงกันก็คือคนที่กลายเป็นว่ามาเร็วที่สุดนะฮะลูก้ามารินี่ครับนักแข่งหมายเลข10ของ VR46 Racing Team นะครับใช้เครื่องยนต์ของดูคาติ แล้วก็ลูก้ามารินี่ก็เป็นคนที่ได้ใช้สเปคโรงงานนะฮะทุกคนก็จะมีอยู่4คนใช่ไหมก็คือทั้ง2คนจากโรงงานแจ็คมิลเลอร์กับเปโก้นะฮะ แล้วก็2คนจากพราแม็กดูคาตินั่นก็คือซาโก้กับฮอเฮมาตินก็เป็น4นะครับบวกกับอีกคนหนึ่งลูก้าไปก็จะกลายเป็น5คนที่ได้ใช้รถสเปคดูคาติ GP22 ครับในขณะที่คนอื่นก็จะใช้เป็น GP21 นะฮะ แล้วก็คันที่2กลายเป็นมาร์คมาร์เกสนะครับก็น่าจะถูกใจ FC กันอยู่พอสมควรเพราะว่ามาร์คมาร์เกสก็เพิ่งที่จะแบบว่าทำเวลาได้ในหัวแถวนะครับในวันนี้แล้วก็อันดับ3อันนี้ก็เซอร์ไพรส์หนักกว่ามาร์คมาร์เกสอีกนะฮะนั่นก็คือท็อปกันครับ มาฟริกวินยาเลสนั้นพาอาพิเลียขึ้นมาถึง top 3ได้นะฮะในการทดสอบวันนี้ก็น่าปรบมือให้เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ แชมป์โลกของเรานะครับก็ถือว่าเรียกว่าอยู่ในอันดับหนึ่งเนี่ยยาวนานมาค่อนวันเลยทีเดียวนะฮะมากกว่าค่อนวัน เจ้าแฟบวันนี้ถือว่าใช้ยางเก่าๆเนี่ยลงเก็บข้อมูลกันเยอะพอสมควรนะแล้วก็เจ้าตัวทำได้ดีนะฮะ สามารถที่จะแบบว่าขึ้นไปยืนหนึ่งอยู่ได้จน โดนทั้งลูก้ามารินี่ทั้งมาร์คมาเกสเนี่ยแซงเข้าไปนะครับในช่วงท้ายๆนะฮะ แล้ว วันนี้ของซูซูกิเองนะครับหลังจากที่อเล็กรินทำได้ดีนะครับกลายเป็นว่าวันนี้รินก็อาจจะยังไม่มาดีเท่าไหร่แต่จวนเมียเพื่อนร่วมทีมนะครับอดีตแชมป์โลกปี 2020 เนี่ยโผล่ขึ้นมานะฮะ แล้วก็เปโก้ที่เรารู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยเหลือเกินว่าหายไปไหนใช่ไหมหลังจากที่ไปนู่นนะฮะไฟกับน้องๆอยู่ในประมาณ 3-4 คันท้ายๆมาวันหนึ่งแล้วเนี่ยมาวันนี้ติด top 10 ได้ครับเอ้าถือว่า เริ่มที่จะเห็นอะไรที่แบบว่าเข้ารางที่ดีขึ้นชัดเจนหรือเปล่าหลังจากที่ซุ่มๆอยู่พักหนึ่งสำหรับดูคาตินะ วันนี้มีนักแข่งเนี่ยประสบอุบัติเหตุเลยล้มกันหลายคนเลยเดียวนะครับแต่ที่ดูเหมือนจะหวาดเสียวหน่อยถ้าเรายังไม่เห็นนักแข่งนะถ้าเรามองเห็นแต่สภาพรถเนี่ยก็คืออังเดียโดวิโซโซครับนักแข่งหมายเลข04ของ RNF Racing Team นะฮะของรัสซานซารีเนี่ยก็ไปพลาดล้มครับ ไปพลาดชนแล้วทีนี้ก็รถนี่พังเละเลยนะฮะแต่เจ้าตัวก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับยังถือว่าลุกขึ้นมาแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยนั่ง รู้สึกว่าเหมือนใส่หมวก 93 ด้วยนะครับเอ๊ะเป็นมาร์คมาร์เกสหรือเปล่าไม่น่าใช่มั้งไม่น่าจะเกี่ยวนะ <laughs> ก็เห็นรับโดวิซิโอโซเข้าไปนะครับไม่มีปัญหาอะไร นักแข่งน้องใหม่ในวันนี้ก็ล้มกันแทบทุกคนนะครับรู้สึกจะมีแค่คนเดียวมั้งไม่ล้มก็คือเรมี่การ์ดเนอร์ครับนอกนั้นก็ล้มกันไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ฮอเฮมาตินก็ล้มเอสปากาโลอาอะไรซิเอสปากาโลก็ล้มนะครับตรงนี้แล้วก็ ในส่วนของมาตินเนี่ย complain ไปว่า ทำไมกรวดเนี่ยมัน รู้สึกว่าสร้างความเจ็บช้ำให้กับตัวเขาเหลือเกินนะครับบอบช้ำจากที่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับเรียกว่ามันเหมือน มาตินเนี่ยเปรียบมันเหมือนเป็นประมาณว่าเป็นคมมีดเป็นอะไรทำนองนั้นนะครับคือมันคมนะครับเลยทำให้แบบว่าระบมเงินไปทั้งล่างเลยว่าอย่างนั้น แล้วก็ในส่วนของอาริเซสปากาโลเองก็พูดถึงนะครับพูดถึง ความ อันตรายที่เกิดจาก ฝุ่นจากอะไรเข้ามาเนี่ยโผล่เข้ามานะครับจากแบบว่าลมมันพัดเข้ามาหลายๆสิ่งหลายอย่างนะบางทีก็เป็นเศษขยะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้เขาก็มองนะครับว่ามันก็ค่อนข้างที่เป็นความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะฮะต้องจะบริหารจัดการให้ดีๆ ในขณะที่จวนเมียก็พูดถึงว่าจริงๆถ้าเกิดว่าตัดเรื่องของความสกปรกออกไปเนี่ยตัดเรื่องฝนเรื่องอะไรออกไปเนี่ยเขาว่าเขาชอบสนามนี้นะครับทางฝั่งของซูซูกิ มองว่ามันเป็นสนามที่มีความสวยงามแล้วก็การไหลของรถเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องนะครับนั่นก็คือเป็นทัศนะ นะครับที่นักแข่งบางคนที่มีความจริงน่าจะมีหลายๆคนนั่นแหละนะครับที่พูดถึงสนามเดี๋ยวจะทยอยนำมาฝากนำมาเล่ากันแล้วกันนะฮะทุกคนในขณะที่ทุกคนดูผมพูดตรงนี้ผมจะไม่ได้อ่านรายชื่อนะครับว่า24คนนี้ใครมาอย่างไรกันบ้างนะฮะทุกคนเอาเป็นว่าดูไม่ทราบว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับถ้าตัวเล็กไปก็ขออภัยด้วยเนาะก็ตามนี้เลยครับอันดับ24คันในวันนี้นะฮะ สำหรับนักแข่ง big name ก็พาเหรดกันเข้ามานะครับใน top 10 กันแทบจะหมดทุกคนนั่นแหละนะฮะไปดูเวลาค่อนข้างที่คู่ขี้สูสีนะครับเพราะว่า 131.2 เนี่ยคันแรกลูก้ามารินีแล้วก็ 131.9 คันที่ 16 โอ้โหน่าเรียกว่า อยู่ในวินาทีเดียวกันเนี่ยถึง16 คันนะครับดังนั้นก็ถือว่า เป็นอะไรที่แบบว่าได้เห็นรสชาติของความคู่คี่สูสีกันมากขึ้น เวลา 131 เนี่ยมันดีงามหรือยังนะครับนักแข่งเองเนี่ยเขามองว่าพวกเขาหลายๆคนนะครับบอกว่าจริงๆแล้วมันน่าจะกดลงไปได้ถึง129 ปลายๆเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นไม่แน่นะครับลองมาดูพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าดินฟ้าอากาศเป็นใจนั้นแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์พื้น track พื้นสนามพื้นผิวสนามได้นะครับโดยที่ไม่มีทรายไม่มีเศษขยะไม่มีอะไร ตกหล่นอยู่ตรงนั้นเนี่ยอันนี้ก็คิดว่า129เนี่ยจะไป มีโอกาสที่จะไปถึงตรงนั้นได้ นะครับว่ามันจะจริงยังไงหรือเปล่ากันเนาะ วันนี้นอกจากในเรื่องของยางเนี่ยก็ถือว่าสำคัญนะครับอีกคนหนึ่งที่พูดไปถึงเรื่องของยางว่าอย่างน่าสนใจคืออเล็กซิส เอสปาการโรนะครับเขามองว่า จริงๆถ้ามาที่นี่เนี่ยมิชลินจะต้องเก็บข้อมูลกันเยอะๆหน่อยนะฮะแล้วก็แบบว่าจัดยางสเปคที่พิเศษพิเศษหน่อยมาเพื่อใช้กับตรงนี้นะฮะเขามองว่า มิชลินเองก็ทุกคนเหมือนเริ่มต้นใหม่หมดเลยฮะ ทั้งทีมงานทั้งนักแข่งทั้งอะไรก็แบบว่าต้องมาปรับเซตมาอะไรใหม่หมดเลยรวมทั้งมิชลินเองที่เป็นผู้สนับสนุนเรื่องของยางนะครับยางที่ใช้แข่งขัน MotoGP เนี่ยทั้งยาง slick หัวโล้นทั้งยางเปียกยางฝนเนี่ยนะครับมิชลินเขาจัดเต็มให้เลยนะฮะ ดังนั้นก็รอดูนะครับว่าในพรุ่งนี้วันสุดท้ายเนี่ยข้อมูลมันจะออกมาอย่างไรกันบ้างหลายๆคนก็แม้ว่าอันดับจะมาดีนะครับแต่ยังไม่พอใจนะครับยังคิดว่ายังคงจะต้องเติมเต็มในพรุ่งนี้กันไปอยู่แล้วก็ความเข้มข้นนี่น่าจะทวีคูณกันขึ้นพอสมควรนะครับในวันสุดท้ายจริงอยู่นะฮะว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าคะแนนอะไรให้หรอกนะครับว่าคุณจะเร็วในช่วงซ้อมช่วงทดสอบช่วงอะไรเนี่ยแต่ส่วนหนึ่งที่ผมเห็นก็คือมันเป็นหลักจิตวิทยาฮะ มันเป็นการตัดไม้ข่มนามไปยัง คู่ต่อสู้ได้ผมมองตรงนี้นะฮะเวลาออกมาดีๆเนี่ยแล้วก็ทำให้ตัวเองมีกำลังใจด้วยสำคัญเลยตรงนี้แล้วถ้าเกิดมองในแง่ตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดทำเวลาไม่ได้กดไม่ขึ้นเลยเนี่ยอันนี้ก็จะส่งผลไปอีกแนวทางหนึ่งก็คือเสียความมั่นใจอาจจะนำมาซึ่งฟอร์มการขับที่ drop ลงที่ไม่ดีนะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็น รวบรัดตัดตอนนำมาฝากทุกคนนะครับสำหรับเรื่องราวของการทดสอบการ test รถซึ่งผมจะซอยย่อยๆเป็นเรื่องนะครับเป็น story ในเว็บบล็อกแล้วกันแล้วผมก็จะแชร์ลิงก์ ก็รบกวนกดเข้าไปอ่านหน่อยนะครับคือผมอาจจะไม่ได้แบบว่านำเรื่องราวของ การให้ข้อมูลให้อะไรหลังจากการ test ของนักแข่งแต่ละคนเนี่ยนำมาเล่าให้ฟังหมดมันยาวนานมันยืดยาวนะครับ ดังนั้นก็จะขอเอาไปผสมปนเปกันนะครับหลังจาก test เสร็จสิ้น test สนามใหม่ในพรุ่งนี้เนี่ยเหลือระยะเวลาอีกร่วมเดือนเกือบเดือนนะฮะทุกคนกว่าที่ เรียกว่านักแข่งเขาจะลงสนามกันนะผมจะหยิบยกประเด็นต่างๆเนี่ยซอยออกไปแล้วกันนะฮะเล่าทั้งหมดเนี่ยก็คงจะไม่หวั่นไม่ไหวกันแน่นอนนะฮะโอเคนะครับก็มาเพิ่มมาเสริมกันได้นะครับในคอมเมนต์สำหรับใครที่ได้รับข้อมูลข่าวสารด้านไหนตรงไหนหรืออยากจะสอบถามอยากจะทราบอะไรที่มันเกี่ยวกับ MotoGP เนี่ยถ้า สะดวกยังไงก็จะรีบตอบให้เร็วนะครับตรงนี้งานก็เยอะนิดนึงขออภัยที่อาจจะช้าไปรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ